ถ้าน้องไม่เด็ดพี่ก็คงไม่มองถ้าคุณไม่เอ็กพี่ก็คงไม่ยอมทำไมเข้มข้น
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Trends Station นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ วันที่ สิบสาม เมษายนนั่นก็คือวันสงกรานต์เองนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดิน ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ ที่แถว สีลมครับ ไปครับ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะโบวี่ค่ะ
ค่ะ พี่เสียว
มาเจมี่เสียวเลยครับ โอ้ร้อนเลยอ่ะ
เรา
อะไร
อันนี้เนช่วยเขาด้วยเบบี เบบีช่วยเขาด้วย
โอ้อันนี้ไปไหนคะน้องเมย์ อุ้ยไม่รู้เนี่ย
เรียกหนูว่าน้องเนเหรอ ได้เลยหนูจะเป็นน้องของพี่หลอดไปนะคะแบบพิกกี้บูบู พิกกี้บูบูของหนู
กันทำไม อุ้ย จะดูเข้าไปเข้า เริ่มร้อนแล้ว ขี้โมสุดๆ
ค่ะไม่ได้เจอกันแปดปีค่ะนี่เพิ่งกลับมาเจอกันนะคะจะไม่เมาได้ยังไง
ปินพรี ได้ถึงแล้วครับ อ๋อตื่นเต้นมาก
คุยใครอ่ะ
เปิดกล้องกัน
อ๋อ สวัสดีค่ะเราอยู่ที่สีลมนะคะ ตกใจนึกว่าคุยกับใคร
ไปไปไป ไปครับข้ามถนนกันครับ พี่เนยมาเร็ว คนเยอะมากครับทุกคน
ไม่เห็นเยอะเลย
แบบใด ไปครับเข้าไปด้านในกันดีกว่าครับ ตอนนี้ยังไม่มีปืน ไป
เอาหมดเอาหมด
มีคนเขาแจกอะไรอ่ะ
อ๋อ เอาหมดเอาหมด
น้ำถุงน้ำถุง ตอนนี้เราเดินใกล้ถึงสา บี ที เอส ศาลาแดงแล้วนะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ
ขาตั้งกล้องขนาดนี้เอามาทำอะไรครับพี่ เอามาวัดพื้นที่ค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เจออะไรนะเมื่อกี้เจออะไรนะ เลย สนุกมาก ดูเว้ย
จะกลับแล้ว พอแล้วหนาว
ครับแล้วก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับเล่นน้ำกันอย่าง ระมัดระวังนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่กลับบ้านนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับวันนี้ Trends Station ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้ไปเล่นน้ำก่อนนะครับบ๊ายบาย